ท่องเที่ยวและกีฬาเชียงใหม่ เปิดการแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีมเพื่อคัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่โครงการ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นางปริษา ปานพรหม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีม รายการสเก็ตบอร์ดไทยแลนด์เซอร์กิต 2020 โดยมีนายอภิชัช รัตนิน อุปนายกสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทย เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน เพื่อคัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่โครงการเตรียมนักกีฬา รายการเอเชียนอินดอร์เกมแอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกม 2021 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และเพื่อพัฒนานักกีฬาสเก็ตบอร์ด ซึ่งปัจจุบันกีฬาสเก็ตบอร์ดได้ถูกบรรจุในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกโตเกียว 2020 โดยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขัน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 300 คน วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน